เจ้าแม่กาลี บนสวรรค์มีเทวดา แต่ในสวรรค์ก็อาจมีผีด้วยเช่นกัน ในตำนานอินเดีย เจ้าแม่กาลี ถือกำเนิดขึ้นจากความโกรธของพระแม่อุมา เพื่อทำลายปีศาจที่ไม่มีใครกำราบได้ นางมีผิวดำสนิท ดวงตาแดงเพลิง และสร้อยคอจากกะโหลกมนุษย์ ทุกครั้งที่นางออกอาละวาด เทวดาเองยังต้องหลบ เมื่อปีศาจถูกสังหารสิ้น เจ้าแม่กาลีกลับไม่หยุด นางเต้นรำบนซากศพ จนแผ่นดินสั่นไหว สวรรค์สะเทือน พระศิวะต้องนอนลงตรงหน้า เพื่อให้นางหยุดยั้งตัวเอง เมื่อเท้าเจ้าแม่เหยียบองค์ศิวะ นางจึงได้สติและกลายเป็นเทพีอีกครั้ง ในสวรรค์นั้น ผีไม่ได้มีไว้หลอก แต่มีไว้เตือนว่า แม้เทพก็อาจเผลอเป็นปีศาจได้ หากลืมสติ